สวัสดีครับผมมาพบกับวิเคราะห์ก่อนเกมกับอ้ายหมานนะครับผมเมื่อคืนนะครับผมกะ กินกินทั้งสองคู่เลยนะครับผมทั้งด้าน อาร์เซนอลกับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมเมื่อนี้ครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็มีฟาดแข่งกันนะครับผมก็หยิบยกมาสองคู่นะครับเป็นศึกระหว่างสิงโตเงินครามเชลซีนะครับผมปะทะกับขุนค้อนแวสต์แฮมนะครับ คู่ที่สองนะครับเป็นทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเจอ ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับมาเบิ่งความพร้อมนะครับคู่แรกนะครับทางด้านเชลซีนะครับเจอแวสต์แฮมนะครับผมทางด้านเชลซีนะครับบ่มีสิทธิ์ใช้งานทางด้านมาเตโอโควาซิชนะครับคันลัมฮัสซันโอดอยเบนชินเบลอันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับอันเดรียสคิสเตนเซนนะครับผมและทางด้านแวสต์แฮมนะครับตัวผู้เล่นที่รับบาดเจ็บครับเคิร์ตซูมานะครับผมอิชาริยอฟนะครับ ฟอร์มห้านัดหลังนะครับของทั้งสองทีมนะครับทางด้านเชลซีนะครับชนะสามนะครับผมแพ้สองนัดล่าสุดก็แพ้ให้กับทางด้านปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับผมคาบ้านนะครับสี่ประตูต่อสองนะครับทางด้านแวสต์แฮมนะครับของเดวิดมอยนะครับห้านัดหลังสุดชนะสองนะครับเสมอสองแพ้หนึ่งนัดล่าสุดก็เสมอกับทางด้านเบอร์ลี่นะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผม head to head นะครับคู่นี้นะครับ ทางด้านเชลซีนะครับเก็บชัยได้สองเกมนะครับขุนค้อนแวสต์แฮมนะครับทีมเยือนเก็บชัยนะครับได้สามเกมนะครับถือว่าทำได้ดีกว่านะครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านชนะทางด้านเชลซีไปได้สามประตูต่อสองนะครับผมการด้านนี้ครับทางด้านโทมัสทุเคิลนะครับสิจัดทัพลงในระบบ สาม สี่ สามนะครับนำทัพลงในคลายฮาแวตครับเมสันเมาส์ติโมเวเนอร์นะครับกองกลางมีทางด้านกองเต้นะครับจอร์จินโยนะครับผมและทางด้านกองหลังครับผมริชเจมส์นะครับทิโกซินวาชาโรบาผู้รักษาประตูเป็นแมนดี้นะครับลงเฝ้าเสานะครับผมทางด้านแวสต์แฮมนะครับนั่นนี่ครับเดวิดมอยนะครับสิจัดทัพลงในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งครับใช้ทางด้านอันโตริโอนะครับกองกลางมีท่านฟอร์นาวนะครับปลานซินี่จารอดโบเว่นนะครับผมโทมัสชูเซกดีแคนไรท์นะครับกองหลังมีทางด้านดอสันนะครับกับจอห์นสันนะครับยืนคู่กันผู้รักษาประตูสิเป็นทางด้านลูคัสฟาเบียนสกี้นะครับลงเฝ้าเสานะครับผม กาเรลค่านะครับผมเปิดมานะครับทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับเชลซีนะครับต่ออยู่ที่ลูกหนึ่งนะครับผมเกมนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นเกม เออลอนดอนดาร์บี้แมตช์อีกเกมหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าเชลซีก็ถือว่าฟอร์มลุ่มๆดอนๆนะครับแวสต์แฮมก็ก็มีสิทธิ์ไปแย่งนะครับพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมขณะนี้นะครับขอใส่ไปที่ เจ้าบ้านครับเชลซีนะครับน่าสิเข็นความมั่นใจเรียกฟอร์มกลับขึ้นมาได้นะครับผม คู่ที่สองนะครับผมเป็นทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเจอกับอริร่วมเมืองนะครับผมทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับมาเบิ่งความพร้อมนะครับของทั้งสองทีมนะครับทางด้านลิเวอร์พูลนะครับขาดแค่เพียงโรเบโตเฟอร์มิโนนะครับผมทางด้าน เอเวอร์ตันครับทีมเยือนนะครับมีปัญหาตัวผู้เล่นที่รับบาดเจ็บนะครับผม ก็มีทางด้านทอมเดวิดนะครับนาธานเพเทอร์สันนะครับดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับโดมินิกคันเวิร์ตเลวินนะครับผมแองเดอร์ทาวเซนนะครับอังเดโกเมสนะครับได้รับบาดเจ็บนะครับผมกาทางด้านฟอร์มหานัดหลังนะครับทางด้านลิเวอร์พูลนะครับฟอร์มกับร้อนแรงครับชนะสามนะครับเสมอสองนัดล่าสุดกับชนะทางด้านแมนยูนะครับสี่ประตูต่อศูนย์ทางด้านเอเวอร์ตันนะครับฟอร์มหานัดหลังครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับนัดล่าสุดก็เสมอกับเลสเตอร์นะครับผมการนั้นนี้ครับเจอเกนคอมนะครับที่จัดทัพลงในระบบ สี่ สาม สามครับนำทัพทางด้านโมซาร่าครับมาเน่โชต้านะครับกองกลางมีฟาบินโญ่ครับดิโกอันคันตาร่านะครับจอแดนเรสันนะครับกองหลังมีทางด้านวาจิฟันไดจับคู่กับโจเอลมาทิปนะครับผมกับผู้รักษาประตูเป็นอลิกซองเบเกอร์นะครับทางด้านเอเวอร์ตันนะครับนั่นนี่ครับทางด้านแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับจัดทัพลง ทางด้านแฟรงค์แลมพาร์ดครับนายใหญ่ของทางด้านเอเวอร์ตันนะครับจัดทัพลงในระบบ สี่ สาม สอง หนึ่งครับนำทัพทางด้านลิซาริซอนนะครับผมกองหน้าตัวเก่งครับกองกลางมีท่านอีโวบี้นะครับผมอันลันนะครับผมฟาเบนเดลนะครับผมดาคูเร่นะครับคู่เซนเตอร์ครับทางด้านไมเคิลคีนกับคู่ของด้านกอดฟี่นะครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับผมเลนและค่านะครับเปิดมาแห่งด้านหงแดงลิเวอร์พูลนะครับต่ออยู่ที่สองลูกนะครับผมกับเกมนี้ครับผมลิเวอร์พูลกับแพ้บ่ได้ครับมีลุ้นแชมป์อยู่นะครับผมขณะนี้ครับผมให้เล่นไปเลยครับทีมต่อนะครับลิเวอร์พูลนะครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับผมกับผู้ใดสนใจรับทีเด็ดครับบอลเต็งบอลสกอร์สูงบอลสเต็ปนะครับสูงแหลกสูงเต็มเวลานะครับผม add ไลน์มาที่ @AMX เก้าสิบเก้า นะครับผมจังใดติดใจคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มาด้วยนะครับขอบคุณครับ